มีสงสัยนะครับจาก เอฟ ซี นะครับ ไก่เก่งๆในซุ้มฟาร์มใหญ่ๆเขาเก็บไว้เล่น แน่ๆใช่ไหมครับ นะฮะเป็นคำถามที่ อยากจะตอบว่านะฮะ ถ้าผมเจอนะครับผมก็เก็บไว้ นะฮะเก็บไว้เล่นเองนะครับ เก็บไว้ชนเองนะฮะถ้าเจอนะ แต่ผมคัดคัดไก่หนุ่มทีไรเนี่ยผมเจอส่วนมาก ตั้งแต่ทำฟาร์มมาใหม่ๆเนี่ย นะฮะแต่ก่อน ยังไม่ค่อยรู้จักสายเลือดมากเท่าไหร่ ก็จะไม่ค่อยเจอนะฮะ สักระยะหนึ่งประมาณสัก สี่ห้า ปีผ่านไปนะครับ เจอสายเลือด แล้วก็นำสายเลือดมาไขว้กัน แล้วก็พัฒนาออกมานะครับต่อยอดนะฮะเป็น ก๋อยเชิงง่อนรวมกันนะครับ ประกบชนประกบตีหลังดีๆนี่เองนะครับผมคัดยี่สิบตัวก็ชนดีเหมือนกันยี่สิบตัวเลยนะฮะ ถ้าเก็บไว้เล่นก็คง ก็คงเต็มฟาร์มนะฮะนะครับ เยอะนะครับเยอะนะครับแต่มันจะมีแต่แตกต่างเพื่อนอยู่ประมาณที่แบบ สี่ห้าตัว แต่ มันก็ยัง ยังไงล่ะครับ มันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีในการคัดครั้งแรกนะฮะ ไก่จริงๆเนี่ย คัดนะมันต้องประมาณ สามครั้งผ่านไปก่อนนะฮะสามครั้งผ่านไปก่อน นะครับถึง ครั้งที่สี่เนี่ยถึงจะรู้ว่ามันแน่นคือของแท้นั่นคือความนิ่งของมันนะฮะ อย่างที่บอกถ้าผมคัดเจอผมก็ต้องใช้เวลาในการคัดนะฮะผมก็ต้อง ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนผมถึงจะรู้ว่าไก่หนุ่มตัวนี้เนี่ยมันนิ่งหรือยังมันเก่งไหมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไก่ เก่ง ซุ้มฟาร์มใหญ่ๆคัดเจอเก็บครับผมก็เก็บนะฮะ ผมก็เก็บนะเก็บไว้ตีเองเก็บไว้ทำสายแหละครับนะฮะนะครับผม ถ้า เอฟ ซี มาขอแบ่งขายครับ นะครับผมขายเหมือนกันนะฮะแต่ตัวเก่งก็จะแพง นะครับ ตัวเก่งก็จะแพง แต่กว่าจะเจอตัวเก่งเนี่ยมันก็ใช้เวลานะครับตัวเก่งก็จะเป็น อ่าหลักหมื่นขึ้นนะครับผม ตัวที่มันคัดเตะครั้งแรกอะเตะคลิปให้ดูเนี่ยก็จะเป็นตามเนื้อผ้าเนี่ยดูว่าตัวนี้วัดสายตากันไปนะฮะอาจจะประมาณ สามพัน ห้าพัน นะครับผมตัวเก่งก็หมื่นสองหมื่นนะครับ โดยไก่หนุ่มยังไม่มีไฟเนี่ยราคาไม่เกิน สองหมื่น ครับ ตัวเก่งก็จะแพงขึ้นก็ประมาณนี้ครับ กัดคัดไว้ตีเองนะครับผม เอฟ ซี ถามแบ่งเห็นคลิปลงคลิปให้ดูก็ขายครับนะฮะเอาไว้ตีเองด้วยขายด้วยนะครับ ไม่ได้ว่าอ่ะหวงไว้เหลือหรือยังไงไม่ได้หวงครับไปถามดูสิครับ ไก่เก่งๆในซุ้มฟาร์มดังๆนะครับ ขายบางตัวเขาอาจจะขายเป็นสักแสนหนึ่งก็ได้นะฮะ ผมเคยถามซื้อครับผมเคยถามซื้อที่พูดเนี่ยไม่ใช่แล้วหรอกครับ แล้วทำไม อ่า แล้วทำไมคิดว่าเขาต้องหวงไว้ตีเองก็แน่นอนล่ะครับไก่เก่งๆมันก็สร้างชื่อเสียงฟาร์มได้ต่อยอดอ่าในรุ่นต่อไปได้นะครับผมถ้าขายเก่งๆออกหมดเลยจริงๆเนี่ยนะฮะแล้วจะเอาตัวไหนต่อยอดอีกล่ะครับนะฮะพอผ่านไปสามปีห้าปีเนี่ยนะมันก็อ่าสายเลือดมันก็ต้องพัฒนาตามเขาเดี๋ยวไม่ทันเขานะครับเราก็ต้องเก็บไว้ต่อยอดบ้างแต่ผมบอกก่อนนะว่าในระยะเวลา สองสาม ปีนี่ไก่เยอะมากนะครับถ้าทำเป็นฟาร์มเนี่ยไก่ออกมาเป็นพันตัวนะครับแล้วตั้งแต่สายเลือดเข้ามาเนี่ยนะไก่พันตัวนี่มีเก่งอยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อยตัวเลยนะครับเก่งเห็นแววแววดีอ่ะในในเตะครั้งแรกกัดประกบทุบหลังกัดประกบทุบหลังทุบหลังทุบหลังตีแรงด้วยครับไม่รู้จะเก็บตัวไหนล่ะครับนะเวลาจะเก็บนะครับก็จำเป็นต้องนะฮะแบ่ง เอฟ ซี ก็ถูกแล้วนะครับนะตัวเก่งๆก็ต้องแบ่งออกไปในราคาที่สูงขึ้นมาหน่อยนึงหรือมันมีเก่งเยอะเราก็นะ เอฟ ซี ตามเราก็เขาก็อยากได้ไก่เก่งไปพัฒนาในซุ้มในฟาร์มเขาเหมือนกันนะครับก็ตามเนื้อผ้าราคานะครับผมส่วนคนที่ซื้อก็เนาะก็เข้าใจกันว่าตัวแพงก็เก่งตัวถูกก็เก่งเท่านี้นะฮะตัวถูกก็เก่งเท่านี้แต่นะฮะผมบอกก่อนนะว่าตัวไหนที่ผมคัดหลุดหรือว่าตัวไหนที่ซุ้มฟาร์มใหญ่ๆเขาคัดหลุดเนี่ยใช่ว่าจะไม่เก่งนะนะครับใช่ว่าจะไม่เก่งนะครับบางทีก็ไม่ใช่ว่าเราจะคัดแม่นเป๊ะทุกตัวนะครับตัวคัดหลุดไปบางทีเคยเห็นนะเคยได้ยินไหมฮะว่าซุ้มฟาร์มส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะคือเขาคัดเอาตัวเก่งจริงๆแหละเขาจะคัดเอาแค่ชุดหนึ่งนะครับฮะชุดหนึ่งที่แบบเพราะเป็นตัวเล็กแล้วเนี่ยเอาไปปล่อยโตที่บ้านลูกฟาร์มพอปล่อยโตเสร็จเนี่ยก็เอากลับมากลับมาเตะในชุดนั้นน่ะมีประมาณสามสิบตัวอาจจะเอาตัวหรือสองตัวแค่นั้นแหละครับนอกนั้นไม่เก่งเหรอทำไมขายตัวเก่งนั่นแหละครับขายนะครับผมก็คัดเอาอีกนะฮะได้เก่งมาเท่านี้แล้วก็จะทิ้งไปสี่ห้าตัวนะครับผมมันไม่ได้เรื่องจริงทิ้งหรือว่าขังรออายุสักนิดนึงขังรอว่ามันแข็งแรงก่อนหน่อยนึงค่อยมาเตะนะครับผมตอนไหนสู้เนี่ยต้องต้องเตะดูก่อนเตะดูแล้วเนี่ยเห็นเชิงแล้วเนี่ยนะฮะไม่ไม่ขายนะฮะไม่รู้นะครับซุ้มฟาร์มที่ซุ้มฟาร์มที่ดีซุ้มฟาร์มที่จะอ่ามี เอฟ ซี ติดตามเยอะๆหรือว่าซุ้มฟาร์มที่ที่จะไม่เงียบนะฮะนะที่จะไม่เงียบไปเลยไม่หายไปเลยจากจากวงการเนี่ยนะครับเขาจะทำแบบนี้ทำแบบนี้นะครับผมก็ได้สูตรได้แบบมาจากซุ้มฟาร์มใหญ่ๆที่ผมไปมานั่นแหละครับเขาก็แนะนำมาก็แบ่งออกไปนะฮะมีตัวนี้แบ่งออกไปอ่ะตัวนี้เก่งหน่อยอ่ะ เจ็ดพัน ตัวนี้เก่งประมาณนี้เพิ่งตัวนี้เตะเพิ่งเตะคัดไปสามรอบอ่ะอ่ะตัวนี้ เจ็ดพัน ตัวนี้เตะคัดไปรอบเดียวอ่ะตัวนี้ สามพัน นะครับผมเตะคัดไปเท่านี้ก็เท่านี้แต่แต่คัดผ่านคัดผ่านคัดผ่านทุกตัวแต่ใช่ว่าไอ้ตัว สามพัน เนี่ยจะสู้ไอ้ตัว สองหมื่น ไม่ได้นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เอาไปเลี้ยงแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับซุ้มฟาร์มที่เอาไปด้วยนะครับสายพันธุ์ก็ดีแล้วนะฮะ พอเอาไปแล้วเนี่ย อ่า ไปพัฒนาให้มันดีขึ้นไป มันอาจจะ เก่ง ในตัวนั้นก็ได้นะครับผม เคยเห็นไหมครับที่อ่า อ่า บางทีซุ้มสามเอี่ยวอ่าซุ้มสามเอี่ยวเนี่ยแกจะชอบเอาสายพันธุ์ของตัวเองกลับมาตีเห็นไหมแกตามซื้อสายตัวเองกับสายตัวเองกับสายตัวเองกันหมดเลยนะครับผมเพราะว่าเวลาแกแบ่งออกไก่ออกแกก็แบ่งออกไปหมดเลยยังไม่มีเวลาคัดปั้มยังไม่มีเวลาซ้อมอะไรเลยนะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นไก่เยอะแล้วก็หรือไม่ค่อยมีเวลาที่จะเตะในดูในสังเวียนก็จะขาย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 ไปก่อนอ่ะตัวนี้ ห้าพัน ตัวนี้ เจ็ดพัน ตามพ่อตามแม่ตามสาย นะครับผมบางทีผมก็ทำแบบพี่เอี่ยวนะครับบางทีไม่ทันเตะไม่ทันอะไรไม่ทันก็ จำเป็นต้องขายมันเยอะครับมันเยอะบางทีเราก็คัดเอาคัดเอาอยากได้แหละนะครับนั่งคัดไก่ ในหนึ่งวันเนี่ยได้ไม่เยอะนะครับได้ไม่เยอะนะ ในหนึ่งวันเนี่ย มันไม่เต็มวันจริงๆอ่ะเดี๋ยวก็มีนู่นเดี๋ยวก็ เอ เอฟ ซี มาเดี๋ยวก็ไปงานธุรกิจส่วนตัวผมว่าที่ผมยังไม่ค่อยมีเวลานะครับไหนจะแบบเข้าฟาร์มทีนึงก็ยังมีเวลาคัดหรอกครับให้ลุงคัดอยู่ฟาร์มมันก็ไม่มั่นใจกับลุงแหละทีนี้นะครับเราก็ต้องมั่นใจสายตาเราเองนี่นะครับ มันก็มีเวลาคัดนะฮะเวลา อ่าลุงเตะลุงก็เล่าให้ฟังอ่าก็เท่านั้นอ่าก็ผมก็แบ่ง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 ออกไป ผมก็เลยแบบอ่าเวลา เวลาผมลงกลุ่มผมจะถามหาสายผมที่ใครเคยซื้อไก่ผมไปเนี่ยไปผ่านบ่อน ชมรมหรือว่าไปผ่านสนามมาหรือยังผมอยากได้กลับมาเลี้ยงชนเห็นไหมผมก็จะทำแบบพี่เอี่ยวนะครับพี่เอี่ยวเล่นแบบวิธีการแบ่งไว้ให้หมดนั่นแหละแบ่งไว้ให้หมดแหละอ่ะก็จะมีได้ตัวเขาเรียกว่าตัวเก่งบ้างตัว เก่งเท่านี้บ้างเก่งเท่านั้นบ้างหรือไม่เก่งก็มีนะครับมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ นะนี่เขาเรียกว่าแบ่งแบบวัดดวงไปนะครับผมวัดดวงในซุ้มใหญ่วัดดวงในซุ้มเท่านี้วัดดวงในคนนี้ ครับตามระบบระเบียบกันไป ถ้าเจอตัวเก่งก็เก็บ ใครถามแบ่งถามซื้อก็ขายนะครับไก่มันไม่มีแคมป์หรอกครับ ตัวนี้ไม่ขายไม่ขายหวงไว้ป่วยตายก็มีนะฮะผมก็เคยนะฮะ นะฮะ นะก็หลังๆมาผมก็เออ งั้นก็ ไม่เป็นไรมันเจอตัวเก่งบ่อยตัวเก่งเจอตัวนี้ก็เก็บตัวนี้ก็จะเลี้ยงตัวนี้ก็จะเลี้ยงเอามาประมาณเลี้ยงประมาณห้าสิบตัวมีคนเลี้ยงอยู่สองคน นะฮะ เอาเข้าไปสิครับค่าข้าวค่าคนเลี้ยงเพิ่มมาอีกต้องค่าอะไรอีกล่ะ กว่าจะได้ตีนะฮะไก่หนุ่มให้ว่าจะเลี้ยงง่ายนะครับ นะ นะพี่เหี่ยวก็เลยเล่น วิธีแบบอ่างั้นก็เอาไปเอาไปตีก่อนให้ เอฟ ซี เอาไปตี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 ไปเจอในสนามจำกันได้จำไก่ได้ก็นะฮะหรือว่า เอฟ ซี บอกไก่พี่เหี่ยวก็นะซื้อกลับมาเลี้ยงตีครับผมก็เอาละแบบพี่เหี่ยวแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนแรกผมทำฟาร์มใหม่ๆผมไม่รู้ว่าไก่มันจะเยอะขนาดนี้นะฮะพอมันเยอะแล้วก็คัดไม่ทันหรอกครับแล้วคัดที่เห็นเนี่ยก็ใช่ว่ามันจะเก่งในตอนนั้นบางทีมันเตะพัฒนาครั้งแรกมันเตะดีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่มันด้อยลงด้อยลงก็มีนะครับผมครั้งแรกมันวะเละเกะค่าเนี่ยครั้งต่อไปดีขึ้นดีขึ้นก็มีเหมือนดำเจาะเกาะนะครับเคยได้ยินประวัติดำเจาะเกาะไหมนะครับท่านสารวัตรเล่าให้ฟัง แก เตะครั้งแรกครั้งสองครั้งสามยังไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างเลยนะแกขี้เกียจจะ ไม่ชอบมันแกเอาไปโยนข้ามรั้วให้เจ้าโมนะฮะ เจ้าโมมันสายตีนะครับเจ้าโมก็มาปั้นอายุดีขึ้นหน่อยนึงเก่งนะครับเป็นไก่ตัวหนึ่งที่ดังมีชื่อเสียงเลยครับดำเจาะเกาะนะฮะ นั่นไงครับนั่นคืออ่า นั่นคือไก่ที่ซุ้มฟาร์มใหญ่เขาจะเก็บหรือเขาจะแบ่งนะครับผม นะเจอตัวเก่งก็เก็บเก็บแล้วตัวเก่งที่คิดว่าจะเก่งก็ไม่ใช่เก่งแล้วอ่ะเอ้าไม่ใช่แล้ว ทำไมมันด้อยลงด้อยลงเห็นไหมนะครับ กลัวเก่งจริงๆเนี่ยมันต้องผ่านชมรมผ่านนู่นนะครับนั่นน่ะถ้าเราไปเอาแบบนั้นมาเนี่ยปึ๊บเราเอามาเลี้ยงตีเนี่ยมันจะตีแบบเพลงเดิมมันจะไม่เปลี่ยนเพลง นะฮะถ้าไก่หนุ่มแล้วตีครั้งแรกเห็นดีดีดีเนี่ยห้าทีเนี่ยมันมีโอกาสเปลี่ยนเพลงตีได้นะครับ มีโอกาสเปลี่ยนเยอะเลยแหละแต่ถ้าไก่ในสนามแล้วมันนิ่งแล้วมันไม่เปลี่ยนเพลงตีแล้ว น้อยมากที่จะเปลี่ยนนอกจากจะป่วยหรือจะเป็นอะไรอย่างอื่นไปนะฮะไก่ที่จะไม่เปลี่ยนเพลงตีคือไก่ในสนามนะฮะยิ่งเราปล่อยสายพันธุ์เราออกไปแล้วตัวเก่งๆออกไปเยอะๆเนี่ยนะมีโอกาสกลับมาก็นะเป็นสายพันธุ์เราก็จะสามารถที่จะ โด่งดังได้นะครับสร้างชื่อเสียงได้ไม่ใช่ว่าเรารอสร้างคนเดียวเราเอาออกไปนะฮะผมพยายามเอาออกหมดแหละนะครับเตะดูที่นี่เก่งอ่ะส่งไปให้อ่ะซุ้มฟาร์มนี้ซุ้มฟาร์มนี้ซุ้มฟาร์มนี้ซุ้มเขาเลี้ยงตีพอเขาเลี้ยงตีเขาส่งข่าวมาแล้วก็ดีใจอ๋อสายที่เราพัฒนานะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวไก่ ในตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ